อืม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีก้อย Channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก้อยพามากินส้มตำปูปลาร้าจ้า แซลมอนเยอะๆจ้า ตอนใหญ่ๆ บักพริกใหญ่จ้า ต้นอ่อนทานตะวันจ้า ผักบุ้ง มาจ้ะเซิญแซ่บนำกัน โอ้ยเลยลมแฮงคัก ลมเย็นหรือแม่นลมหนาว มาจ้ะเซิญแซ่บนำกัน อืม พันกัน พันกันคือฝอยทองเลย มาจ้ะ อืม พากันได้หยังกินแหน่น้อ ลอยมีกุ้ง อืม อืม หวานมันมากจ้ะ แซลมอน อืมว่ามันลืมหยังลืมวาซาบิ <laughs> อืม บรรยากาศดีคักจ้ะมื้อนี้ อืม อืม แซ่บ สุดแห้งเลยแต่มันจะเข้าตา อืม แซ่บคักจ้ะ บักพริก อืม ตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บจะแซ่บ ปลาส้มนี่กินบ่เคยเบื่อเด้อจ้ะ ของมัก ส้มตำก็บ่เคยเบื่อคือกันจ้ะกินได้ตลอดเลยอะ อืม แซลมอนน้ำปลาร้า ยั่วๆจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ ปลาส้มลอยน้ำจ้า ร้อยน้ำอีกก่อนนะจ้ะ นี่หั่นเองนะจ๊ะก็สิบ่งามซ้ำ ให้เขาหั่นให้จ้ะ อืม แซ่บ พี่น้องทางบ้านได้หยังกินน้อ หั่นเอาเองอยากได้ตอนใหญ่ปานใดก็ได้ล่ะ <laughs> ใหญ่อีหลีเลย อืม แซ่บ เสียดายเนาะจ้ะ บ่มีตอนปลาร้า บ่มีตอนปลาแดก ก็สินัวใส่กันคักถ้ามีตอนปลาแดก อื้อหือ โอ้พุ่นน่ะ ร้อยน้ำกัน อืม แซ่บ ผสมร้อยน้ำจ้ะ แขนเสือ อืม แซ่บอีหลี ตักลงอื่นน้ำได้น้ำมาจ้ะ อืมฟินมากค่ะ กินที่หนึ่งนี่คือหายหิวเลยจ้ะ เพราะว่า บ้านก็อยู่ไกล ในเมือง แบบนอกจักหน่อย หากินยากต้องเข้าเมืองอย่างเดียวจั่งสิได้ปลาแซลมอน อืม อิ่มแล้วจ้ะ ผมอิ่มแล้ว เอ่อ สี่หาตอนนี้จงไว้ให้ตากล้องจ้ะ อืม ย้านตากล้องหิวนำ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า